ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Dress Smart นะ
อันนี้เป็น outlet ของนิวซีแลนด์นะ แต่ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง ตอนนี้อยู่หน้า Skechers นี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่นี่มันก็มีแค่นี้นะ คือจะมานิวซีแลนด์จะมาช้อปปิ้งนะ ไปที่ประเทศอื่นนะ ขอร้อง แต่เราถอยนี่มาแล้วหมวกสองอันไม่ หลังจากทำหายไปนะเราจะพายุเข้าลมปลิวตอนไหนก็ไม่รู้ นี่เราซื้อมาแล้ว สองอันสองอันห้าสิบไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันนะว่าที่ outlet นิวซีแลนด์มีไงบ้างนะ แต่อย่าลืมถ้าจะช้อปปิ้งก็ต้องมาที่นี่นะ ที่นี่มีแต่ต้นไม้ลำธารทะเลสาบนะ สีเขียวเท่านั้น โอเค
ก็มาดูร้านนี้ร้านแรกเลยแล้วกันนะ Skechers ก็ประมาณเนี่ยหกสิบเหรียญแปดสิบเหรียญเก้าสิบเหรียญก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เราว่าถ้าทำงานที่เนี่ยราคาเนี้ยถือว่าเออถูกมากเลยนะ แต่ว่าเราลองไปเทียบของเมืองไทยแล้วแล้วราคามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ อืมอ่ะแล้วมาดูร้าน Converse กันนะ ก็แพงกว่าเมื่อกี้นิดนึง แต่มันก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะ อืม ใครจะซื้อก็ถ้ามาที่นี่ถ้ามาเที่ยวนะ ก็ต้องเทียบราคากันเลย แต่เราว่ามันก็ไม่น่าจะถูกอะแต่ถ้าเป็นเงินที่นี่ทำงานที่นี่ เราคิดว่าถ้าอะไรที่ไม่เกิน สองร้อยรองเท้าเนี่ยสำหรับเราคือราคาดีราคาถูกมาก เพราะว่าตอนนี้ขั้นต่ำชั่วโมงละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ก็คือประมาณ ห้าร้อย บาทไทยนะ ถ้าทำงาน full time แปด ชั่วโมงก็จะได้ สี่พัน บาทต่อวัน
มันเป็นมันเป็น ศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดูข้างในดิ ชอบความ
อุ้ยน่ารักว่ะ
ที่เรามาวันนี้เพราะเราจะมาซื้อหมวกที่แบรนด์เนี้ยแบรนด์โปรดของเราที่ทุกคนเห็นเราใส่อยู่ตลอดเวลาแต่สีฟ้าๆน่ะ โอ้ยทุกคนมันไม่มีแบบของเราแล้วอะที่เราชอบอะตรงนี้เปลี่ยนรุ่นไปแล้วเรียบร้อยอะ แล้วใบที่หายอะเป็นใบแรกของเราที่เราซื้อมาเลย คือเสียใจมากถ้าใครเห็นที่มันเหมือนรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเราโชว์ภาพให้ดู
ทักเรามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะตามไปซื้อ
นี่เรามาซื้อหมวกนะ เพราะว่าเราหายไปที่ตอนที่เดินเมาท์ทานารากินะ เศร้ามากเลยเป็นใบแรกแล้วชอบมากเลยอะ นี่โอเค ไปลองสีเขียวนะ ปกติชอบสีฟ้า เป็นไงบ้าง คนถ่ายคะ โอเคไหมสีนี้ เออ โอเค เอาสองอันเลยแล้วกัน เพราะว่าเดือนสามสิบสองอันห้าสิบ ไปค่ะ เจ่ายตังค์ เย้ อุ้ยอันนี้ห้าสิบบาท อืมห้าสิบ มีปลาร้านะเราชอบตรงนี้นะ เป็นแผงแบบว่า เป็นแบบราคาถูกก็ชอบ <laughs> อืมอันนี้สวย
เฮ้ย ของเด็กไว้ เสื้อเด็กด้วยน่ารัก ยี่สิบบาท เฮ้ย ขอโชว์คู่เมื่อกี้หน่อย สีสวย คู่นี้กี่ดอล อันนี้ป่ะ สองร้อยเหรียญ สอง
ลดอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไปเหลือเท่าไหร่ ลดไปสี่สิบถูกไหม
อืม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 ใช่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 
ถูก ใช่ลดสี่สิบ เฮ้ยดูดี ถูกหรือแพงไม่รู้เหมือนกัน
ก็ร้อยหกสิบ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูรองเท้าก็เลยไม่รู้ถูกหรือแพงอะนะ
นี่เรามาลองแล้วหนึ่งตัว มีตัวสุดท้ายเลยนะอันนี้ โอเคนะ เหมือนเอาไปเดินป่าได้แต่ชอบเสื้อเดินป่ามันก็จะแบบ เฮ้ยไม่ดำมาก เฮ้ยโอเคเลย
ตัวนี้ก็บอกว่าลดเหลือ สี่สิบ เหรียญ แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off นะ เออ ราคาไม่แพงตัวสุดท้าย มันก็เป็นของเรานะคะตอนนี้ ไหนมาดูราคา Adidas สิ เราว่าราคาไม่ค่อยถูกกว่าในห้างเท่าไหร่นะ แต่ว่ามีให้เลือกหลายแบบ และราคาลดแล้วก็ยังสูงอยู่นะ เราคิดว่าเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ที่เราเดินอยู่เนี่ย อันนี้เทียบราคาเฉพาะนิวซีแลนด์นะ ก็อย่างที่บอกประเทศนี้เนี่ยไม่ได้เน้นช้อปปิ้ง คู่แข่งไม่เยอะยังไงเขาก็ขายได้
แต่มันมีเสื้อแบบ
อืม อืม อันนี้สวยว่ะ อ้อ แล้วที่นี่บางร้านเขาคิดค่าถุงนะ ประมาณ สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์นี่แหละ เพราะว่าที่นี่เขาห้ามใช้ถุงพลาสติกแล้ว ถ้าร้านไหนจะใช้ก็ต้องใช้ได้เป็นแบบเนี่ยที่มันแข็งแรงหน่อยที่มันใช้ซ้ำได้อะนะ หลายๆร้านเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงกระดาษซึ่งมีราคาสูงกว่า ก็ถ้ามาจากไทยก็พกถุงช้อปปิ้งมาด้วยนะจ๊ะ มาดูเสื้อตัวนี้กันค่ะ ราคาเบาๆ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สวยแต่ขอผ่านก่อนนะคะวันนี้
โอ้รองเท้ารองเท้าเท่าไหร่อ่ะอุ้ยรองเท้าไม่แพงนะคู่นี้ร้อยสี่สิบเก้า โอ้คู่นี้สวย
อ่า ส่วนแบรนด์นี้นะ หาซื้อง่ายมีทุกห้างเลย ราคาดี ยิ่งอยู่ใน outlet เนี่ย ยิ่งถูกลงไปอีก เลิศมาก มาถึง Icebreaker นะ อันนี้คือไม่เคยแบบเห็นว่ามันถูกเลย ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะ เพราะว่าเสื้อของเขานั้นทำมาจากขนแกะเมริโน มันจะอุ่นมาก
เฮ้ยแกตัวนี้สวยแก เฮ้ยตัวนี้สวย
สองร้อยห้าสิบ มึงพากูไปดูแปดร้อยเหรียญหน่อยซิตัวไหน
ก็ทุกตัว
ไม่ อันนี้สองร้อยห้าสิบ
เออเหรอ
อืม
นี่ไงตัวสีแดง
เนี่ย
มันเป็นแค่ยางเลยอะถ้าเราตกน้ำเราจะลอยไหม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้แบบอยู่อวกาศมากแก คุณคะ เฮ้ย มันอยู่อวกาศว่ะ เฮ้ยกี่บาท
ไม่มันแบบ
บอกมา
ห้าร้อยสิบเก้าเหรียญ
มือสั่นสั่น
เฉยๆนะ
รวยไปอีก
ก็ราคานี้
เพื่อนฉันรวยทุกคนนะคะ แก อยากลองดู
ฉันดูก่อน
โอเค ต้องมีการขิงกันด้วยนะคะขอดูก่อน อุ่นอ่ะ อุ่นนะ
ใช่ อุ่น
เดี๋ยวดูดีเลยไหม
ดูดีแหละ
ดูดีใช่ไหม
อืม
เนี่ย เหมือนคนส่งของปะ
ไม่เหมือน ไม่เห็นจะเหมือนเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ดูที่ป้ายมันสองเจ็ดเก้าแล้วตอนนี้เขาเขียนว่า เขาบอกว่าเนี่ย
อ่าน
down to
อ่านไม่เข้าใจจนต้อง พนักงานต้องช่วย
as smart นะเขาบอกว่า from ไง from ร้อยห้าสิบ is เอ๊ะ ก็ถูกนี่ร้อยห้าสิบเออว่ะ เออ ฉันแปลผิดเองว่ะ สรุปว่าตรงนี้เหลือแค่ร้อยห้าสิบบ้าบอ แล้วคุณเพื่อนเขาจะเอาอ่ะ ฉันไม่ได้อ่ะ ดูมันซื้อไปแล้วแกอ้ามันซื้อไปแล้ว เพื่อนๆคะ อันนี้เขาก็บอกมาอีกว่า โอเค เหลือสิบดอลถังนี้สิบดอลเนี่ยฉันชอบมากค่ะ
น่ารักอะอันนี้น่ารักอะ
ทุกอย่างสิบดอลคือมันอะไรกันคะ คือมันดีมาก
มีฝุ่นเยอะมาก
สิบดอลเท่านั้น
แกมันเป็นยังไง
นี่ก็หมวกหมวกสิบเหรียญของเธอเป็นไง เธอมันได้เรื่องเลยเธอไม่เอาไม่เอา
มันไม่แค่มันแค่ไม่เข้ากับฉันเฉยๆแก
เอาสีชมพูสีชมพูใช่ไหมสีชมพู
ไม่มันแค่ไม่เข้ากับฉันเฉย
สีชมพู เออ อันเนี้ยได้ไปสิบดอล
ๆชมพู
คุณพระ ชอบไปชอบมาจะยังเท่าไหร่ดีคะ เฮ้ยแต่สิบดอลน่ะ
ร้านนี้ร้านใหม่นะ
เออ มันเพิ่งมาเปิดใหม่ร้านนี้เลิศเลิศ
แกแต่อันนี้มัน
ทุกคนไม่ไหวแล้วทุกคนเอาดูคือเราถ่ายไปแล้วนะ <laughs> ว่ามันมีร้านอะไรบ้างแต่ว่า คือเราไม่ไหวแล้วถ้าเราเข้าไปถ่ายทุกร้านเราก็จะได้ทุกร้านเราเป็นคนบ้าโอเคนะ น่าจะเพียงพอแล้วราคาก็คร่าวๆเออแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเมืองไทยกับที่เนี้ยหรือประเทศอื่นมันยังไงนะก็เทียบเทียบกันเอาเองแล้วกันโอเควันนี้บาย